สวัสดีพี่น้องสวัสดี
บ่มีรถอันมากูก็สิ
ครับพี่น้องมาแล้ว
สอง
สวัสดีพี่น้อง ลุงสมสมุนไพรมาแล้ว มาแล้วมาแล้วครับ มาหอดจอดถึงบอกกล่าวเล่าเรื่องสมุนไพร เป็นสรรพคุณครับมื้อนี้ลุงสม สมุนไพรจะมานำเสนอ พืชยืนต้นใหญ่แหละครับพี่น้องที่เป็นสมุนไพร ที่เป็นสรรพคุณกินก็ได้กินกับลาบกับ ตระกูลพวกลาบงัวลาบควายลาบปลาก็ได้เบิดครับพี่น้องผมนี่คือต้น มะเฟืองนะครับต้นต้นมะเฟืองต้นมะต้นมะเฟืองครับ ดอกเพิ่นจะเป็นสีแดงนะครับดอกเป็นสีแดงใบเพิ่นจะแต่ละใบจะมี ใบหน่อยอยู่ประมาณ สี่ถึงห้ากีบนะครับเป็นใบรอยหยักนี่ครับผมใบอ่อนสามารถเอาไปกินกับลาบปลาลาบ งัวได้เลยครับ พี่น้องนี่นี่คือ ต้นมะเฟืองครับนี่อ่ะเบื้องจากต้นเพิ่นขึ้นไปนี่ ความสูงก็แล้วแต่ครับแล้วแต่เฮาจะดัดจะตัดนะครับจะตัด ให้สูงให้ต่ำ นะครับ เป็นต้นไม้ในระดับปานกลางบ่สูงทอต้นมะม่วงครับพี่น้อง นะครับขึ้นอยู่กับการ ขึ้นอยู่กับการ ตัดลงมาเรื่อยๆคือบังคับบ่ให้เพิ่นขึ้นสูงครับพี่น้องกับประมาณสักสามถึงห้าเมตรนะครับพี่น้องนี่ นี่ครับนี่โอ้ย นี่ใบเพิ่นนะครับ ใบกินได้แต่ว่ารสชาติอาจจะออกทั้งฝาดทั้งขมครับพี่น้องออกทั้งฝาดทั้งขม แล้วแต่ผู้มักนะครับแต่ว่าชาวอีสานบ้านเฮานี่มัก เอาใบเพิ่นนี่ไปกินกับลาบนี่ นี่ นี่ กำลังออกครับพี่น้องนะ ส่วนผลเพิ่นนะครับแต่เป็นผลยังบ่ทันสุกจะเป็นสีเขียว นะครับถ้า สุกงอมจะเป็นสีเหลืองนี่ครับสีเหลืองแดงนี่ครับ นี่กินได้เลยครับพี่น้องแต่ว่ารสอาจจะส้ม ชอบใครที่ชอบกินเมี่ยงกินส้มเอาไปตำ นะครับไปปรุงนะครับนี่คือ ของดีมีประโยชน์ทางโภชนาการคือทางด้านการกินที่นี่ ด้านสรรพคุณครับพี่น้องนะครับแก้ถอนพิษนะครับดับความร้อน นะครับกระหายน้ำนี่ดีนักแล นี่ครับ นี่คือสรรพคุณเพิ่นนะครับอาจจะเอาไปผสม กับสมุนไพรต่างๆนะครับเป็น เป็นยาได้เลยนะครับเกี่ยวข้องกับระบบการเดิน นะครับให้ระบบเลือดไหลเวียน ดี นะครับแก้วิงเวียนนี่ได้ดีเลยครับนี่นะครับคอแห้งนะครับ นะครับ กะ ดับดับความร้อนคือร้อนในนี่สามารถจะ เอามานะครับผสมหรือเอามาต้มนะครับคือสรรพคุณของเขาได้ทั้งผลผลได้ทั้งใบ และก็ได้ทั้งหากทั้งเปลือกครับพี่น้องนะครับส่วนใดส่วนหนึ่งได้หมดเลยมีคุณค่า ทางโภชนาการและมีคุณค่าที่เป็นสรรพคุณ ดีนักแลนี่คือต้นมะต้นมะเฟืองครับพี่น้องนี่ต้นมะเฟือง นี่ครับต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ ชาวอีสานชอบเด็ดชอบเอาไปกินนะครับพี่น้อง เอาไปกินกันนี่แล้วพี่น้องมาเบิ่งผลเพิ่นนะครับนี่กำลังขึ้นนี่ นี่นี่กำลังขึ้นนี่โอ้ยนี่กำลังขึ้นเขียวงามเลยครับพี่น้องนี่ นะครับผลที่ สุกงอมนี่ผลผลที่สุกงอมนี่ก็เป็นสีเหลืองนี่สวยงามครับนี่นี่ผู้มักส้ม มักความส้มนี่ ก็สามารถจะเอาไปเฮ็ดเป็นเมี่ยงไปเอาไปตำนะครับหรือ บักพริกน้ำปลาหวานก็กินได้เลยอันนี้ นะครับแล้วก็เป็นสมุนไพรนะครับเป็นสมุนไพรเป็นยา นะครับแก้ร้อนในนะครับแก้ถอนพิษต่างๆได้เยอะแยะมากมายนี่คือสรรพคุณ นะครับสรรพคุณลุงสมสมุนไพรมานำเสนอต้นมะเฟืองนะครับให้ประโยชน์แล้วก็เป็นสรรพคุณทั้งต้นทั้งราก ทั้งดอกทั้งใบได้เบิดครับพี่น้องผมนะครับด้านโภชนาการก็สามารถทานได้เลย นี่คืออีก อีก พืชสมุนไพรของพวกเฮานะครับฝากพี่น้องนะครับติดตาม นะครับและก็เรียนรู้ไปนำกันนะครับไปเสริมความรู้จากลุงสมที่นำเสนอครับพี่น้องนี่โอ้ยนี่ครับผม เดี๋ยวลุงสมจะซุ่มให้เบิ่งครับโอ้ยหมากหมากเพิ่นผลเพิ่นคือดกแต่ครับพี่น้อง นี่ พี่เฮ้ยคัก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 พี่ งาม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 นั่นคือหมักเฟืองครับหมักเฟืองกินดิบก็ได้กินสุกก็ดีครับพี่น้อง นี่ กินทุกวันแต่ว่าเพิ่นก็มีข้อ ข้อยกเว้นสำหรับสตรีที่มีครรภ์นะครับ ห้ามรับประทานเพราะมันจะมีผล นะครับเพราะว่ามันเป็นพืช มันเป็นสมุนไพร ที่มี ที่มีธาตุที่มีภูมิสูงนะครับกินเข้าไปจะมีผลข้างเคียงเยอะแยะมากมายก็เว้นเฉพาะสตรีที่มีครรภ์นอกเหนือจากนั้นนะครับกินได้เบิดนะครับกินได้เบิดอ่ะ ไปเบิ่งนำกันครับนี่นะครับคือต้น มะเฟืองฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามท่านจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆของลุงสมสมุนไพรครับ พี่น้องกดสั่นกระดิ่งรับคลิปใหม่ๆจากลุงสมสมุนไพร มานำเสนอเมื่อนี้มานำเสนอเรื่องต้นไม้ต้นไม้ยืนต้นที่สูงและก็มีประโยชน์ให้สมุนไพรกับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีครับ ลุงสมไปเด้อครับพี่น้องไปแล้วครับพบพ้อกันใหม่ครับพ้อกันใหม่สบายดี